ดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะว่า
เข้าเลยเหรอ
เข้าแล้ว
ใช่แพ้ฝุ่นแล้วก็กรุงเทพฝุ่น
อืม
อ่ะตอนนี้ฝุ่นเยอะเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ใช่
ฝุ่นเยอะเป็น
กระทบสุขภาพเรายังไงบ้าง ไม่เพราะว่าการเป็นศิลปินมันต้องใช้
ที่ขอโทษที มันสำคัญ
เสียงอ่ะแล้วมันไปกระทบ
เสียงอะเนาะ
ใช่มันเป็นเรื่อง
ได้ไหม
ได้
สำคัญนะ
เออ
ก็ฝุ่นเยอะมากๆเลยทุกวันตอนแรกหนูกลับเชียงใหม่มา
อืม
อืม
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เพิ่งกลับมาตอนแรก อากาศดีมากที่เชียงใหม่
อืม
พอกลับมากรุงเทพปวดหัวแสบจมูกอะไรต้องกินยาแก้แพ้ตลอดก็
ปวดหัวมากอื ม อืม
ซึ่งเออ
นิดนึงใช่
ซึ่ง
เออ
ถ้าอย่างเราหนักขนาดไหนบ้างอาการนะคะ
พอ
ของหนู หนักไหมหรอ ก็หนักอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาเจอฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ
อย่างวันนี้ต้องกินยาแก้แพ้
อืม อ๋อ
เช้า
โอ้
แล้วก็เย็นกลับไปกินอีกรอบไม่ถ้าขาดกิน เม็ดนึงอ่ะก็เรียบร้อย
แล้วหนูไม่น็อกไม่ง่วง
มัน
เออมันแบบ
ไม่เอฟเฟกต์เลยเหรอลูก
คือมันต้องเว้นประมาณถ้าจำไม่ผิดที่หมอบอกบ้างคือ12 ชั่วโมง1เม็ดหรือ12ชั่วโมงก็
อ๋อ
อ่า
มันไหวไหมเพราะฝุ่นมันหนาแน่นทุกวัน
มันตอนนี้มันยังไหวอยู่แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกเนาะกินยามันก็เป็นปลายเหตุอะไรเงี้ย
อืม เออ
มันกระทบ
ใช่เพราะว่างานเราเลือกไม่ได้ว่าสถานที่ที่ไปมันเรา
งานเรา ใช่มัน outdoor มั่งอะไรมั่ง
บางทีมันเป็นเอาดอ
อืม
ก็กระทบค่ะจริงๆแล้วกระทบแต่ว่า ล่าคือเหมือนแบบพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยก็เลย
อืมอืมอืม
อืม
กินยาอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ มีผลกระทบ
อืม
มันไม่ดีหรอก
จริงๆ ผลกระทบทุกคน
อันเรื่องของเสียงเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าโดน
เออ
เรื่องเสียง
ฝุ่นด้วย
อย่างเรื่องเสียงก็ ไม่ได้ก็กระทบเหมือนกันแต่ว่า พยายามพาตัวเองไม่ไปเจอบุหรี่
อ่าอ่า
อ๋อ
เพราะว่า
อ่า
เออเออ
ส่วนใหญ่ที่ล่าแพ้หนักๆมันก็จะเป็นแบบ บุหรี่ที่มันมีควันเผาไหม้
ลี อืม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 
อ่า
บุหรี่ผัดข้าวอะไรเงี้ยนะ
ผัดข้าวก็มีเหรอ
ผัดข้าวอะไรเงี้ยสองอย่างนี้คือแบบ
เออ
แย่มาก
เออ
เจอแล้วจะแย่มากแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่า
อืม
หลังจากแบบ เหมือนคอออกไปว่าแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเหมือน
อืมอืม ใช่
เออ
แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามปรับตัว
อืม
เออ
ซึ่งล่ารู้สึกว่าแบบขอบคุณมาก
อืม
อืม
แสดงว่าแฟนๆเขาก็ช่วยเราด้วยอะไร
ช่วยค่ะทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งคนบางงานมันก็ไม่ได้มีแค่แฟนคลับเราอย่างเดียวเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าเหมือนเขาก็เข้าใจ อาชีพนี้มากขึ้นว่าแบบ
อืมอืม
คือเราร้องเพลง1ชั่วโมงอ่ะ
อืม
อืม
มันสูดเข้าตลอดอะไรเงี้ย
เออ
เขาน่าจะเก็ตขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยปรับ
เออ
อืม
ตัวตามเราเหมือนกัน
อย่างนักร้องเสียงมันเหมือนสมบัติของเราเลยเนาะ
ใช่เราปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วด้วย
อืม
ก็แหบเข้าไปใหญ่
อืม
ทำไม
<laughs> ไม่แหบเลย
แต่มันก็ต้องมีวิธีการดูแลป่ะคะว่าแบบอืม
มีค่ะจริงๆ
อืม
อืม
แล้ว ของล่าที่ล่าทำมาตลอดก็คือ เวลาโชว์ล่าจะไม่ค่อยดื่มน้ำเย็น
อืมอืม
อ่า
ซึ่ง
อืม
ไม่แน่ใจว่ามันช่วยไหมแต่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นรูทีนแบบเป็นนานละ
อืมอืม
เออ
ก็ไม่รู้นะกินน้ำเย็นมันอาจจะ
คันคอเออ
ช็อตคอหรือ
อ๋ออ๋อ
เออเออ
เปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ค่อยกินน้ำเย็นเวลาโชว์
อืม
จะเป็นน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
หมั่นวอร์มเสียงเยอะๆ
อืม
เมื่อก่อนไม่ค่อยวอร์มหลังๆอะเริ่มวอร์ม
อืม
แต่ว่าพองานน้อยลงก็ไม่ค่อยได้วอร์มละ ทำงาน
ไม่เราทำเพลงไงเออ
เราหายไปทำเพลง
เออเรา เออ อะไรอะอะไรอะ
บอกก็ปรับตัวค่ะก็ healthy ดี
อืม
ค่ะ
อืม
ฝากถึงแฟนๆหน่อยที่เป็นห่วงเรา
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังอยู่ค่ะแล้วก็ ฝากติดตามด้วยค่ะกับเส้นทางใหม่ของซาร่านะคะว่าย้ายมาอยู่ LOVEiS ไม่ไกลไม่ไกลจากมาเนาะก็
อืม
เหลื่อมๆกันแล้วก็
เรื่อม
เริ่มกัน
แต่ว่าอยากบอกอย่างหนึ่งคือ ไม่แน่ใจอยากถามว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบติดภาพซาร่าซาโรลาเป็นเดิมหรือเปล่า
เออ
นึกถึงซาร่าซาโรลาเป็นเพลงแบบ
ช้า
หมด
ช้าช้าช้า
จริงเหรอ
ช้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล่าปล่อยเพลงเร็วเลย
เราจะเต้นใช่ไหม
โอ
เออ้ เราโชว์ step ดู
เราต้องเป็น member ลับของพิกซี่ล่ะ
เออตรงนี้แหละ
<laughs>
หนูเคยลองแล้ว
เฮ้ย
แล้วมันเป็นยังไง
มันไม่ได้
อ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้บอกว่า
ไม่ปฏิเสธด้วย
มันไม่ได้ที่แปลว่าแบบมันไม่ได้อะ
ลองไหนลองขยับตัวซิมีจังหวะไหม
เออ
ขยับยังไม่ถูก
<laughs>
ทุกวันนี้ยังดูพี่นนท์อยู่เลยดูคลิปพี่นนท์ทำตาม
นี่ไงต้องลายเซ็นใหม่หรือต้อง dance แล้วนะ
เออ
ลายเซ็นใหม่แล้วต้อง
เออ
dance แล้วนะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
<laughs> พี่ออยค่ะพี่ออย
จำได้
ไม่มันก็มีเห็นบอกว่าจะเป็นเพลงเร็วเออ
เออ
ก็เป็นเพลงเร็วแต่เราค้นพบอย่างหนึ่ง
เออ
ว่า
ว่า
เราจะเต้น
เราเวลาเราขยับร่างกายเยอะ
เออ
เออ
เราไม่ค่อยมันไม่ได้
เออหรือ
อาจจะแบบอย่างนี้ได้
เออเออ
มันไม่สนิทมันไม่สนิทกับร่างกาย
เออ เออไม่
ไม่สนิทอย่างแรง
หรือเราจะลองปล่อยผมแล้วสะบัดผมดู
เออ
<laughs>
อยากแกง
ไม่ work
เหมือนแบบมาเบลเหมือนมาเบลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็เป็นแบบ
อ่ะแล้วเพลงเร็วเราเป็นแบบไหนเพลงเร็วเราจะเป็นแบบไหน
ไม่ถึงกับเป็นเพลงเร็วแต่ว่าเป็นเพลงที่
มีเดียมเหรอ
โย
อ่า
โยก เรามี reference เป็นพี่นนทนนท์
อ่ายกโยก
เออ
จะแบบอ่ะ
เออเออเออ
เออเดี๋ยวพี่ติดต่อโดมให้ไหมให้มาสอนเต้นแบบพิกซี่เลย
ไม่เป็นไร ไม่อะแต่ว่า
โอเค
คร่าวๆก็คือเหมือนกับว่า กับ LOVEiS ก็คือเหมือนที่พี่จิ๊บบอกก็คือ
อืม
ลายเซ็นใหม่เลยเนาะก็
เออ
คือทุกคนจะติดแบบเดิมก็จริงๆว่าไม่ติดหรอกแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าล่าสามารถทำมุมอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแบบ
เออ
เหรอ
ดนตรีมันอาจจะมีความแบบเท่ขึ้นหรือเปล่า
เออ
อืม
ขยับมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปทางแบบฝรั่ง
อืม อ่
หน่อยหรือเปล่า
เออ
า
ไม่รู้
ได้ดูเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
เออ
อะไรนะ
คุยขนาดนี้ได้ฟังได้ไหมฟังเมื่อไหร่
ได้ดูเมื่อไหร่ ได้ฟังเมื่อไหร่
ยังเคยพยายามแต่งเนื้ออยู่
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวนะพูดมาเยอะแยะไม่บอก
ยังเป็นศูนย์อยู่เหรอ
ไม่ดี
กลางปี
กลางปีเหลือเวลาอีกตั้งประมาณ4 เดือน
เอ
เออ
อเดี๋ยวออกไป ออก
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เออออกไปจะแต่งได้เลย
ศูนย์สุดแล้ว
อยากฟังไหมโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
เออ ก็เอามาสิ
สุดท้ายไปเช็ค
เล่น จริงๆไม่มีอะไรเลย
<laughs>
อ่ะสุดท้ายให้ฝากเพราะแฟนๆอาจจะแบบต้องรอนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราคอยอยู่
ก็จริงๆก็อย่าไปเขาเรียกอย่าไปโฟกัส
อย่าไปโฟกัส
เออ
ก็เรื่อยๆไปเดี๋ยวก็ไม่ต้องพอไม่โฟกัสปุ๊บเฮ้ยเพลงซาร่าออกแล้ว
เออ
อ๋อ
แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็จะพยายาม run โซเชียลแล้วก็
เออดีมาก
เออ
ทำอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อืม run โซเชียลนะ
แฟนๆจะได้รู้ว่าอะไรยังไงที่อยู่ไม่ต้องตามหา
เรายังอยู่นะ
เรายังอยู่ก่อนหน้านี้ไม่เชิงติดแต่แบบ
ไม่ได้เติมเน็ต
เฮ้ย
ไม่ได้เติมเน็ต
คือเรารู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงนึงที่ล่าแบบเล่นโซเชียลหนักมากๆแบบใช่ดีท็อกไม่หน่อยหรอก
อืม
อ๋อ
ประมาณปีกว่า
เออเออเออ
โอ
ๆก็เหมื
เออ
้
อนแบบว่า
ลืม password ป่ะลูก
หนูจำ password ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ
เน็ตหมด
เน็ตหมด
ไม่ใช่
เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราอยากพัก
อย่าแกล้งน้อง
เออ
เรื่องการเสพ คอนเทนต์
อ่า
เออ
แบบอยากพักจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้กำลังสังเกตอยู่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมอืม เออ
ก็พยายามกลับไปเล่นนะแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
เออ
ไม่มีแบบ พยายามลองเต้นด้วยนะใน TikTok
เออเห็นไหม
นั่นไงลายเซ็นใหม่นี่แหละลายเซ็นใหม่
แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้ไง จริงๆถ้าเต้นไปแล้วทุกคนไม่เห็นไง engage ไม่ขึ้น
อ๋อ
<laughs>
แล้วบอกชื่อ TikTok เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวให้คนไปไอ้นี่
ซาร่าจุดซาโลล่า
เออ
เราจะเต้นให้ดูไปดูหน่อย
เย็นนี้เต้นแน่
เออ
เรา
เอาเลยวันนี้เอาเลย เดี๋ยวพี่รอทำ challenge เลย
จะ
เดี๋ยวพี่แบบไอ้นี่เลย
เดี๋ยวพี่ทำ challenge ใช้แผ่นเสียงเธอด้วย
โอเคค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ